สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ลาก่อนปีชัก 5 ปีโกเบแถลงขอบคุณอินเนสตาปีชัก 5 ปีซึ่งจะดวลซัปโปโรนัดส่งท้ายนะฮะขอบคุณกัปตันทีมอินเดสอินเนสตากองกันเก่าชาวสเปนของวิสเซลโกเบมหาเศรษฐีแห่งศึกเจลีกเตรียมปิดจากการค้าแข้ง 5 ปีในดินแดนซามูไรโดยเกมสุดท้ายในสีเสื้อของอินเดสอินเนสตากับโกเบนั้นจะลงสนามพบกับฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรต้นสังกัดของเช็คสุภโชคสารชาติในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ โดยโกเบนะครับออกแถลงการว่า 5 ปีที่นับจากเขามาร่วมทีมขอขอบคุณมากกัปตันสำหรับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมให้กับสโมสรเราขอขอบคุณจากใจจริงต่ออินเดสอินเนสตาที่มีส่วนสำคัญกับวิสเซลโกเบ ก็เรียกว่าแยกทางกันแล้วนะฮะก็น่าจะแขวนสตั๊ดนะครับสำหรับอินเดสอินเนสตา อินเดสอินเนสตานะครับแถลงทั้งน้ำตาลาวิสเซลโกเบปิดจาก 5 ปีอินเนสอินเนสตาและสโมสรวิสเซลโกเบได้ออกมาแถลงการต่อสื่อมวลชนถึงอนาคตอดีตตำนานทีมชาติสเปนกับการลดแล่นในฟุตบอลเจลีกลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นซึ่งยอดตำนานของบาร์เซโลนาที่ลงหลักปักฐานขาแข้งในถิ่นวิสเซลโกเบ 5 ฤดูกาลก็ออกมาบอกลาอย่างเป็นทางการด้วยน้ำตา อินเนสอินเนสตาเปิดใจว่าผมยังอยากเล่นในสนามต่อไปขอขอบคุณสโมสรอีกครั้งที่เคารพในการตัดสินใจและขอขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติผมเสมอมาโดยอินเนสอินเนสตาจะลงเล่นกับวิสเซลโกเบเกมสุดท้ายเจลีกนัดที่ 19 ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ซึ่งวิสเซลโกเบจะเปิดบ้านพบกับคอนซาโดเรซัปโปโรที่โนเวียสเตเดียมโดยสำหรับอินเนสอินเนสตานะครับย้ายมาค้าแข้งในศึกเจลีกกับวิสเซลโกเบในปี 2018 และลงเล่นบอลลีกสูงสุดไปทั้งหมด 113 นัดยิงได้ 21 ประตูอีกทั้งยังเป็นนักเตะที่รับเงินเดือนสูงสุดต่อปีมากที่สุดในเจลีกปีละ 950 ล้านบาทนะครับ จับตาวิสเซลโกเบแถลงการแยกทางกับเอ็นเดสอินเนตาโดยจ่อคว้าชนาธิป จับตาอนาคตชนาธิปและจากสโมสรวิสเซลโกเบนะครับเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นแถลงการแยกทางกับ เอ็นเดสอินเนสตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งนั่นทำให้วิสเซลโกเบกำลังนำเป็นอันดับที่ 1 จ่าฝูงในตารางคะแนนเจลีกณขณะนี้ต้องขาดกองกลางตัวทำเกมไป1คนโดยจับตาสถานการณ์ชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยหลังจากที่ก่อนหน้านี้สายข่าววงในของญี่ปุ่นเปิดเผยออกมาแล้วว่าวิสเซลโกเบต้องการตัวชนาธิปจริงและที่ทำการฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่นลูวานคัพในนัดล่าสุดโทรุอุนกิส่งสัญญาณไปแล้วว่าไม่ส่งชนาธิปลงเล่นด้วยการไม่ใส่ชื่อชนาธิปลงสนามเลยทั้งรายชื่อตัวจริงและตัวสำรองตอนนั้นที่ฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่นในการนี้ปกติชนาธิปจะเป็นแกนหลักของทีม คาวาซากิฟรอนตาเล่อยู่แล้วหากวิสเซลโกเบได้ตัวชนาธิปสงกระสินไปนอกจากจะได้ตัวรุกชั้นยอดของเจลีกเข้าสู่ทีมแล้ว พวกเขายังจะได้การตลาดจากอาเซียนจากชนาธิปแนวรุกจากประเทศไทยอีกด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าถ้าหากอยากไปอยู่จริงๆนะครับก็ลงล็อกพอดีครับตำแหน่งคล้ายๆกันนะครับการเล่นยังคล้ายกันอีกนะครับก็ถ้าหากไปจริงๆโชว์ฟอร์มให้ไอ้ปากโทรุโอนิกิเลยนะครับที่ไม่ให้โอกาสสักทีนะฮะ กูไม่ผิดอินโดนีเซียยันไม่ลงโทษแข้งเหตุชุลมุนซีเกม สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียยืนยันหนักแน่นว่าพวกเขานะครับจะไม่ลงโทษนักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชจากเหตุชุลมุนวุ่นวายในศึกซีเกมครั้งที่ผ่านมา สหพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซียนะครับแสดงความชัดเจนว่าพวกเขาไม่มีการสอบสวนหรือลงโทษนักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชจากเหตุชุลมุนในศึกซีเกม สำหรับอินโดนีเซียมีปัญหากับทีมชาติไทยในนัดซีเกมชิงชนะเลิศทั้งในช่วงท้ายเกมและช่วงต่อเวลาพิเศษของการแข่งขันอย่างไรก็ตามเอริก สตอฮิสนายกสมาคมของอินโดนีเซียได้กล่าวว่าทำไมเราจะต้องไปแทรกแซงทำไมเราจะต้องลงโทษตัวเองมันก็แค่นั้นเพราะเราไม่ผิดแน่นอนว่าเราจะต้องแก้ไขการยั่วยุก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่บางครั้งก็ไม่เรามีความเคารพอย่างสูงต่อเวียดนามและไทยและประเทศอื่นๆระหว่างที่อยู่ในกัมพูชา เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผมมากและผมก็ขอขอบคุณประเทศไทยการลงโทษผู้เล่นถือเป็นพื้นฐานของสมาคมฟุตบอลเคารพนโยบายของสมาคมและไม่ต้องการมีส่วนร่วมในกรณีเราเองก็มีนโยบายของตนเองอาจมีกลไกของมันเองแต่ผมก็ไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับนโยบายของพวกเขาผมไม่ต้องการแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไทยบังคับใช้มาตรการในการลงโทษขณะที่อินโดนีเซียไม่มีการลงโทษเพราะกูไม่ผิด ลีออนเจมส์โพสต์ขอบคุณหนองบัวพิษก่อนเปิดตัวบุรีรัมย์ ลีออนเจมส์นะครับได้โพสต์ขอบคุณหนองบัวพิษ FC สำหรับช่วงระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนที่เขาจะย้ายออกจากทีมไป ลีออนเจมส์นะครับโพสต์ขอบคุณช่วงเวลา1ปีกับหนองบัวพิษ FC ก่อนที่ตัวเขาจะย้ายออกไปจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยสำหรับลีออนเจมส์นะครับย้ายจากสุโขทัยมาอยู่กับทางด้านหนองบัวพิษเมื่อปีก่อนและลงสนามอย่างต่อเนื่องจนก้าวไปติดทีมชาติไทยชุดU23 ปีก่อนที่จะโดนบุรีรัมย์คว้าตัวไปร่วมทีมก่อนอื่นผมขอขอบคุณท่านประธานสุเทพมาดามจอยและผอ.กรำที่รับผมมาอยู่ในครอบครัวพญาไก่ชนและให้โอกาสผมขอขอบคุณโค้ชสตาฟทีมงานและเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ดูแลและคอยสั่งสอนผมมาตลอดลีออนเจมส์โพสต์ สุดท้ายถึงแฟนบอลพญาไก่ชนผมเสียใจที่ทีมเราไม่สามารถทำตามเป้าหมายได้ขอโทษพวกเราที่ทำให้แฟนบอลหนองบัวพิษผิดหวังผมขอขอบคุณจากใจสำหรับทุกเสียงเชียร์ทุกๆกำลังใจที่มีให้ผมมาตลอดขอให้แฟนบอลพญาไก่ชนเชียร์กันต่อไปเพื่อจะได้กลับมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งรักแฟนบอลพญาไก่ชนเสมอและวันหนึ่งฟุตบอลจะพาเรามาพบกันใหม่อีกครั้ง ลีออนเจมส์ 6 ความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นหลังเห็นชนาธิปถูกถอดชื่อออกจากทีมก่อนแพ้อุระวะเรดไดมอนด์ คอมเมนต์ที่ 1 ฉันสงสัยทำไมโอนิกิถึงไม่ใช่งานชนาธิปวะ คอมเมนต์ต่อมามันเกิดอะไรขึ้นกับชนาธิปจากแฟนบอลซัปโปโร คอมเมนต์ต่อไปคิดถึงชนาธิป คอมเมนต์ต่อมาทำไมโอริกิไม่เลือกชนาธิปเขาสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้คอมเมนต์ต่อไปชนาธิปมาซินโยเกิดอะไรขึ้นกับความปรารถนาอันโด่งดัง คอมเมนต์ต่อมาฉันรู้สึกผิดหวังเมื่อไม่มีชนาธิป คอมเมนต์ต่อไปทำไมคุณไม่สามารถจะเข้าร่วมลูวานคัพได้สำหรับชนาธิป คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปสงสัยจะไม่ได้ลงแน่ๆในฤดูกาลนี้ คอมเมนต์ต่อไปคาวาซากิแพ้รวดทั้ง3แมตช์ทั้ง3แมตช์ไม่มีชื่อของชนาธิป คอมเมนต์ต่อมาหากคุณต้องการชนะแมตช์หน้าคุณเลือกชนาธิปนะ คอมเมนต์ต่อไป มัตสึอิย้ายแล้วโดยมีเวลาจำกัดนั่นเป็นวิธีที่ฉันรู้ผมคิดว่าโคซุกะชนาธิปมัตสึนางเงะและกานาโชจะย้ายทีมในที่สุดอย่างไรก็ตามถึงเวลาเสริมทัพของคุณใหม่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาไม่คาดคิดว่าดาเมียนและชนาธิปจะไม่อยู่ที่นั่นแม้ว่าพวกเขาจะได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีก คอมเมนต์ต่อไปชนาธิปกำลังทำอะไรอยู่500 ล้าน แม้ว่าฉันจะชนะก็ตามแม้แต่นัดชิงบอลถ้วยก็ยังอยู่ในนอกมานั่งสำรองนัดลีกแทบจะนั่งนอกมานั่งสำรองอัตราการทำงานต่ำเกินไป คอมเมนต์สุดท้าย ฉันต้องการเห็นนักเตะแบบชนาธิปลงสนาม แฟนๆก็จับตาสถานการณ์และอนาคตของชนาธิปนะครับอาจมีการย้ายทีมแน่นอนนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 25 พฤศจิกายน